เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีก เจ็ดแปด โล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็นสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสามชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับเออเป็นไงพี่นันหลังจากที่ให้ดีบูเน่ไปกินเนี่ยอาการดีขึ้นไหม
ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมว่าที่แนะนำดีบูเน่อาหารเสริมให้กินก่อนหน้าที่ยังไม่ทานก็รู้สึกปวดเข่าปวดขาอะไรประมาณนี้ครับเวลาซ้อมหรือเทรนให้นักมวยอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ก็พอกินไปสักอาทิตย์กว่าๆนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มปรับสภาพเริ่มดีขึ้นครับผมหัวเข่าอะไรก็ รู้สึกจะคล่องแคล่วครับ
คล่องขึ้น
ไม่ปวด ครับคล่องขึ้นไม่ค่อยปวดครับก็รู้สึกดีขึ้นครับตามลำดับครับผมสำหรับท่านที่มีอาการปวดแข้งปวดขาเหมือนผมนะครับแนะนำให้กินอาหารเสริมดีบูเน่นะครับ
เป็นไงกองธรณีหลังจากกินดีบูเน่ตัวนี้ไป
ผมก็ปวดหัวเข่าปวดข้อมาสิบกว่าปีแล้วกินตัวนี้รู้สึกดีขึ้นครับกินกับผสมน้ำเย็นคือใส่น้ำหน่อยเดียวไม่ต้องเยอะก
อ่า แล้วตอนินี้เป็นไงการยืนสอนมวยอะไร
น ก็โอเคแต่ยืนสอนมวยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว
อืม
ขนาดเริ่มกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดีขึ้นตัวนี้
เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลคล้ายๆสมุนไพรนะครับกินตอนกลางคืนได้ก่อนนอน
อืม อื
กินแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันจะดีขึ้นอ่ะคนเราอายุเยอะมันจะเริ่มปวดตามข้อ
ม อ่า จริงจริงๆแล้วพวกเราก็
ตามหัวเข่า ใช่
ใช้ข้อเยอะ
ใช่เพราะเราต่อยมวย
ตอนสมัยเป็นนักมวยนี่ต้องเล่นโดดจ้ำวิ่ง
บอกมัน วิ่งวิ่งไกล
อืม
วิ่งวันละสิบกว่าโลก็แก่ตัวเข้ามีเริ่มมีอายุอ่ะ มันจะปวดตามข้อตามกระดูก
ก็ส่วนมากเกือบจะทุกคนพออายุมากขึ้นก็โรคกระดูกมันก็ต้องสึกหรอไปธรรมดานั่นแหละเราก็ต้องมากินตัวนี้เสริมขึ้นมาดู
ใช่ใช่ ครับอยากจะฝากบอกเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมีอายุเข้าเนี่ยตัวนี้แน่นอน
อืม
กินแล้วได้ผลทันตาเห็น
ดี ดีบูเน่นะ
ดีโบเน่อย่างอย่างเป็นซองกินกับน้ำอันนี้อย่างเป็นแคปซูลกินก่อนนอนตัวนี้ดีมาก
อืม ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ